ชิงกีเดเบมารา ผจญภัยสุดขั้วรอคุณอยู่ เบื่อชีวิตจำเจ อยากสัมผัสประสบการณ์สุดท้าทายที่โลกต้องตะลึง เตรียมตัวให้พร้อม เพราะชิงกีเดเบมาฮารากำลังรอคุณอยู่ ชิงกีเดเบมาฮาราไม่ใช่แค่ป่าธรรมดา แต่เป็นป่าหินปูนที่สูงเสียดฟ้า ลองจินตนาการถึงการปีนป่ายผาหินแหลมคมสัมผัสความตื่นเต้นเร้าใจที่ไม่เคยเจอมาก่อน ที่นี่ไม่ได้มีแค่หินชิงกีเดเบมาราเป็นบ้านของสัตว์ป่าหายากมากมาย ทั้งลีเมอร์นก และสัตว์เลื้อยคลานที่ไม่เหมือนใครเตรียมกล้องให้พร้อม เพราะคุณอาจได้เจอกับสัตว์ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน การเดินทางในชิงกีเดเบมาราไม่ใช่เรื่องง่าย คุณจะต้องปีนป่ายเดินป่า และเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ แต่เชื่อเถอะความรู้สึกเมื่อคุณพิชิตมันได้มันคุ้มค่าเกินคำบรรยาย พร้อมที่จะเปลี่ยนชีวิตให้ตื่นเต้นกว่าเดิมแล้ว หรือยังจองทริปไปชิงกีเดเบมาราวันนี้แล้วเตรียมตัวพบกับการผจญภัยที่คุณจะไม่มีวันลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนของคุณแล้วไปผจญภัยด้วยกัน